สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็บรรยากาศหนาวๆเย็นๆนิดๆนะครับพี่น้องครับมาพบกับไก่ดำภูพานครับเพิ่งออกได้มาได้สองวันนะครับตัวนี้ฮะ นี่รุ่นใหม่ครับ เดี๋ยวรุ่นใหญ่เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เนี่ย สี่ตัวห้าตัวนะครับ อยู่กับพี่ชายเขานะครับ พี่ชายเขา นู่นครับ เดียว นั่นเนี่ยไก่ขายเดียวนะครับ เดียวนี่เดี้ยงครับเดี้ยงเดี้ยงลุกมาลุกแน่ นี่ครับเดี้ยงครับเดี้ยงรุ่นแรกนะครับ ในรุ่นเล็กรุ่นน้องเขานะฮะ สี่ตัวนะครับเพิ่งคลอดมาได้เมื่อวานนี้นะฮะ เนี่ย นี่เดียวครับ พี่เดียวครับเดียวสู้ชีวิตนี่ใช่เปล่าเดียวสู้ชีวิตหรือเปล่า สู้นะลูกเนาะ อ่าอันนี้ส่วนเป็ดเล็กครับ ชุดนี้ก็มีอีกสิบยี่สิบตัวนะครับอีกชุดใหญ่กว่านี้ก็อยู่อีกเล้าหนึ่งครับ สามสิบสามตัว รวมแล้วเกือบร้อยชีวิตนะครับเป็ดของเรา ร้อยกว่าชีวิต นะ นะฮะอาบเขาอาบไอแดดแสงแดดอุ่นๆนะครับพี่น้อง แต่แล้วก็มีตัว ให้ความ ความอุ่นเวลายามค่ำคืนครับตัวนี้ฮะ เหมือนคล้ายๆหลอดไฟครับแต่ไม่ใช่หลอดไฟนะฮะจะเป็น ให้ความอุ่นๆนะครับกับเป็ดกับไก่ครับเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง นี่ ส่วนน้ำนี่เราจะให้ บี สิบสอง นะครับ เพื่อระบบการทางเดินหายใจของเขานะครับพี่น้องให้จนกว่าเขาครบหนึ่งเดือนนะครับพี่น้อง ไอ้ดำ นะครับสวัสดีเดียวก่อนเร็วมา นี่ เดี๋ยวก่อนใจเย็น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 ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวสู้ชีวิตนะครับนี่ไก่เดียว แข่งเดียวนะครับพี่น้องนี่เดี๋ยวสู้ชีวิตเลยสวัสดีจ้า เดี๋ยวสู้ชีวิตนะครับ เนาะ ขายเดียวก็สู้ชีวิตครับเราเปิดเป็นคนครบสามสองประการเราต้องอย่าแพ้ไก่เดียวของผมนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับไก่ดำภูพานนี่ฮะเอาลูกไป นี่ เจ้าเดียวครับนี่ น้องเล็กครับ น้องเล็กนะครับพี่น้องนี่ นี่ลูกเป็ดครับอยู่ด้วยกันครับเราอนุบาลด้วยกันฮะ ครับสวัสดีครับ